แม่บอกขออภัยค่ะเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าคาดว่าน่าจะเป็นช่วงหนึ่งที่กลุ่มวัยรุ่น
เอาละ
แล้ว
เอาละเขาก็ใช้ไปเลยนะคะ
ขนมปังเนี่ย
ก็อยู่กับแบบไม่ก็ พิกกี้มันแม่ที่มันเป็นวิดีโอ ความ
เหมือนเป็น
ถ้าขอเลื่อนดูถึงตรงนี้นะ อ่านไม่เอา นี่คือเราเอะใจที่เห็นอย่างนี้แต่ขนาดเด็กที่เรามาอยู่เก้านะ คือ เราไปเจอนี่เว้ย อะไรอะไร
แม่ของน้อง ก็ยังเล่าด้วยว่าหลังจากที่แจ้งความไปตำรวจก็เชิญ
อะไรวะ อะไรคน
ได้ไหม เป็นกลุ่มเยาวชนรู้ว่าเดี๋ยวเจอที่อนาคต
เอา
การนัดไกล่เกลี่ยกันปรากฏว่า
วัด อ๋อ
ผู้เสียหาย 130,000 บาทแล้วก็
อุ้ย มีเป็นรถมันเนี่ย
ด้วยนะว่า
คิดไวโน่มีเดียม
ซึ่งปรากฏว่าพอซักคุยกับตำรวจเสร็จเนี่ยแม่บอกว่า
ซึ่งอย่างแล้วดิ
พูด
เฮ้ย
บอกว่า
ไม่ตอนนี้เช้าอ่ะ
เรื่องนี้จบแล้ว
มันเช้าเรื่องคน
ผู้เสียหายมันอยู่ไม่ได้
มันก็เหมือนแบบเลย
จาก
แต่นี่เช้าเหมือนเดิม
แต่ตัวเองเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิด
ผมจะไม่ใช่ออก เอาเฮ้ย
มีคนที่
เอา
แม่
คือเห็นแบบนี้คือเขารีวิวมาแบบว่าของเขาใส่แบบนี้ เราสังเกตเห็นนี่เลย อย่างแรก
ทีนี้เนี่ย
เออเราเดี๋ยวเราแค่นี้ เออ เออ ได้เลย
ต้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปจากบิดามารดา
เออวิโนพิโนก็มาว่ะ
เรื่องกระทำชำเราเด็กทำให้เกิดความรุนแรง
วิโนพิโนก็มา
ผู้ต้องหาที่เหลือจะออกหมายเรียกตามขั้นตอนต่อไป แล้วก็เงิน 30,000 บาทที่แม่ได้รับจากการไกล่เกลี่ยตำรวจก็แนะนำ
เออต้องไป
ผู้ก่อเหตุ
เราขำไม่ได้จริงนะคือไม่เคยเห็นว่าใส่กระโปรงไง
ตำรวจ
ถ้าใครไม่เคยเห็นว่าใส่กระโปรงนี่คือใจหนักอะ
ยังเหลืออีก8 คน
เราเปลี่ยนตัวไปหนึ่งค่ะ
ทีนี้ประเด็น ตำรวจมาไกล่เกลี่ย
เราลอง เดี๋ยวเราไม่เคยเห็นโลกใส่กระโปรงไง
ไม่ได้
เราก็ได้เป็นโลกอยู่
ตำรวจเขาออกมาโต้เรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นการเจร
ไม่หลายรูปแบบเลย
ผู้ก่อเหตุ ที่ทางผู้เสียหายรับเงินมาจาก
ก็มีแบบที่ เป็นสิ่งที่เราเคยเห็นมาบ่อยแล้ว
ที่ทางตำรวจประเทศไทยนะคะคือเขาไป บุกจับพระ
มีเป็น ที่แต่ละตัวก็สวยมาก
ว่า
เราพยายามจะไม่ขำแล้วนะแต่ก็ยังขำอ่ะ ทำไมวะ ก็เป็นโลกที่หลายแบบที่แบบต่างๆเนาะ
ในซอยเพชรเกษม
เจิ้น
ช่วง
พี่โตแองเจิล
เขาใช้คัตเตอร์ไม่ได้ใช้
ว้าว เยี่ยมเลย ก็
แล้ว
อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะทุกคน
สุดท้ายต้องใช้วิธีการคืองัดประตูเข้าไป
มีนู่นนี่นั่นเนาะ มีเป็นนี่เลย แต่ถ้าใครไม่เคยเห็น willow ใส่แบบใส่แบบพิเศษก็คือจะ ไม่รู้จะขำดีหรือว่าไงดีนะคือเราเองก็เห็นครั้งแรกก็ขำอยู่นิดหน่อยอะ แต่ก็พยายามไม่ขำแล้วแหละ แต่เป็น willow พิโน่ดีกว่า willow พิโน่น่าจะโอ้โหทำไมตอนที่เป็น skin เดินช้าจังเลย ตอนเป็น skin น่าจะเดินช้าหน่อยนะ นี่แหละ willow พิโน่ ก็อยากช่วยหน่อย โอ้ยพอเห็นแล้วกูปวดหัวแทนเลย อะไรคอยแบบนี้เนี่ย ถ้าใครที่เป็นสาว willow นี่คือชอบหนักเลยนะ ถ้าเป็นคนอยากเห็น willow ใส่รูปแบบนี้ครับ โอ๊ยโอ๊ยจ้ะ โอ๊ยจ้ะชนเราตัวกัน คนเล่นแบบนี้ก็เยอะอยู่นะ คงมีคนที่เป็นสาวก willow เยอะมั้ง willow ก็ต่างจากคนอื่นเลย คนที่ว่าไม่เคยใส่กระโปรงสักวันหนึ่ง จริง ไม่เคยใส่กระโปรงไว้แล้วจริง ตอนแรกที่อยู่โลกครั้งแรกอะคือไม่ คิดว่า ตัวเนี้ยเป็นชายเว้ยแต่พอมันจริงๆอ่ะอ้าวผู้หญิง ตาย ตายแล้วทีนี้ตาย
ทีนี้ไปถามผู้เสียหายที่ถูก
คือตอนนั้น ก่อนที่พวกคุณจะมาทุกคน มีภาพ มีคลิปตัวอย่างให้เว้ยทีนี้ไม่มี willow ด้วยแต่มันเป็น willow ที่ไม่ใช่แบบนี้ เพราะผมไม่ใส่เสื้อแบบนี้จะเป็นสีดำล้วนเลย เพราะว่าทำใหม่ทีอ่ะ ก็จะมี ให้เราเห็นก็คือมีของ TSP ด้วย มีตัวละครอื่นนอกจาก willow เลยนะ มีตัวโฮนี่ถือขวดน้ำยา แล้วก็มีวินเนียม เฮ้ยวินเนียมตอนทำตัวน่ารักอ่ะ นี่ตัวละครตอนเด็กนี่คือน่ารักนะเอาจริง ตัวแบบตัวละครนี้น่ารักมากเลยอ่ะน่ารักดีอ่ะ เรียกอะไรดีอ่ะ แต่พอมาให้เป็นตาแบบนี้ผมก็ไม่ค่อยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ ถ้าเกิดนะ ก็แบบน่ารักน่ารักไปนะ ถือว่าสวยนะ โอเคไป ก็มันไม่แบบให้เล่นนะก็คือมันจะ ก็คือเล่นกันเองเลย เนี่ยโจมตีกันเองอะ ที่การเล่นก็คือโจมตีกันเองอะเอาง่าย
ไม่ว่า ซึ่งเป็นช่วง
เฮ้ยมัน ก็มีคนเหมือนเลย เรื่องคนเล่นแบบนี้เยอะนะจริง พอเกินไป แต่ที่ willow ไม่เหมือนกับในแบบที่ผมถ่ายคลิป เนี่ย ถ่ายคลิป เนี่ยคือเขาต้องแบบ skin ใหม่อ่ะเฮ้ยสวยมาก สวยจริงทุกคน โอ้ยอย่าชน คือคนมันเยอะจริงๆอ่ะทุกคนดูดิ แต่ก็พยายามรีวิวให้คุณกลัวนะ แต่มันก็ไม่เอาของมากเลย เออยังไงเป็นเรื่องเหอะ เดี๋ยวนี่ทำไมเวอร์ชันแบบเนี้ย ที่หาประเด็นอะไร นี่เป็นนี่กับซีจี What เป็นตัว ซึ่งอันนี้คือตัวโทบี้ที่มาใน willow นะ ก็จะเป็นชื่อว่า โทบี้ เออ ก็ชื่ออ่านง่ายดีนะ โทบี้ก็ชื่ออ่านง่ายดี ก็มี เนื้อฟอนฟอสมัน เอเซเลนวินโล เจซี่ ค่อยออกค่อย โอเคอะไร ทำอ่ะเนี่ยครับ อันนี้เป็นตัวอาชีพที่มัน เราจะไปเรียนได้ใช่ไหม อย่าจับโดนกูรู้ตัวไหนเป็นตัวจริง
20 บาทมันยังหลงไม่รู้ผมขายผมก็ยังหลง
กู จริงๆมันสามารถเหยียบกันได้นะจริง
ยังหลงน้ำเปิด
โอ้โหไม่ได้ นี่ ปล่อยปล่อย มีใครที่แบบ วิโน่ไหม โอ้ย ต้องเข้าใจนิดนึงว่าคนมันเยอะ อะไรเดี๋ยวเมื่อกี้อะไร เมื่อกี้ผมรู้ไม่ผิดใช่ไหม เดี๋ยว ไหนวะ ใครไม่ได้เลยบอกว่าคิดว่า ไม่รู้อ่ะ
อุบัติเหตุ คุณข้างหน้าบ้านใช่ครับกำลังเข้าบ้าน
อะไรวะ เฮ้ยไปเป็นเรื่องไหมอ่ะ เนี่ยเหมือนวิโน่เลยอ่ะ
ผมก็ชกหน้าไปผมว่ายิงก็ส่วนใหญ่จะเป็นแค่คุณใจครับคุณพ่อ
วิโน่น่ารักว่ะ เอาเปลี่ยนก่อน
คุณพ่อเป็นยังไงบ้างพ่อก็ แกเหมือนกับหลังมันหัก แกทำตัวเขาผมมองไม่เห็น
ไม่ได้หรอกไม่รักนะ
ทำอะไรก็
ไม่ต้องหนีเนี่ย
คิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย
ตากลมน่ารักอ่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นใน
เฮ้ยตากลม
วันสิ้นปีใช่ครับสิ้นปี
แต่จะช้าที่เป้งเลย
วันสิ้นปี
ช้าไม่เป็นไรแต่ว่าน่ารักอ่ะน่ารักดี
เจ็บปวดมากนะ
ไม่เป็นไรยอม
วันสิ้นปีวันที ที่ทุกคนกำลัง สิ่งที่สนใจ
น่ารักที่น้องโอ้ย
เป็นวันครบรอบของการสูญเสีย
น่ารัก
ที่หน้าบ้าน
แต่พี่ที่ผมชอบ
มันสำคัญมากนะ
น่ารักดี โอ้ย
มันเป็นเวลาของความสุขก็จริงแต่ว่า
ไอ้ไอ้ผม
คุณควรมีความสุขอยู่กับเพื่อน
ค่ะค่ะ
ถ้าคุณเมาแล้วคุณไม่ควรจะ
โอ้ยน่ารัก
เอาความสุขมาให้อภัย
พอพอพอก่อนพอก่อนใจเย็น
มันจะกลายเป็นความเศร้าตลอดชีวิตที่ครอบครัวหนึ่ง
โอ้ย
เมื่อผ่านไปสิ้นปี
ก็
จะต้องรำลึกถึงเรื่องอันน่าเศร้า
เป็นแบบที่ค่อนข้างจะวุ่นวายของเรื่องอะไรเนี้ยโอ้ย
ทุกปี แล้วก็ทุกๆวันที่หน้าบ้านที่ต้อง แรกๆจะรู้สึก เรามันทุกอย่าง
ไม่ได้
ตรงนั้นนะแต่พอเราอยู่
ไม่ต้องกลัวไม่เป็นท่านี้
ไปเรื่อยๆเราก็ต้องรับความจริงไม่ได้ ทุกวันนี้ก็
เห็นใช่ไหมเมื่อกี้
สู้ได้
วิโน่จะท่านี้เว้ย
เยอะ
ท่าจะตก
ที่ผมมาเรื่อง
<laughs>
หลังจากนั้นก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเรียนไปถึงประมาณปี
เออ โอ้ย เราจะวาย
เข้ามาก็เริ่มมีปัญหาเรื่องงานแล้ว
พอก่อนพอก่อน อ่ะ
เราไม่มีเงินแม่ผมไม่มีเงินเลยผมก็เลยตัดสินใจ
ทำไม
บอก
แต่ที่ผมมันมีท่าเต้นนะ
แล้วก็ที่เรามีพี่ๆนักดนตรีรุ่นเรารุ่น
อ่ะ
ในกรุงเทพที่เขามีพี่ที่นักดนตรีที่เขา ถูกล็อกดาวน์แล้วเขากลับจากกรุงเทพไปอยู่ใต้
คือไม่มีอะไรด้วย
ผมก็ได้เจอแกแกบอก
ให้
เนี่ยไปร้องเพลงกรุงเทพเลยเดี๋ยวโควิดเชื่อพี่รายได้มันดีกว่าผมก็เลย พอเริ่มผับเริ่มจะเปิดอีกครั้งผมก็เลย เข้ากรุงเทพเลยเข้ากรุงเทพเลย
น่ารัก
ปรากฏว่า มาอีกรอบแต่ว่าปีนี้ผมมีประสบการณ์แล้ว ว่าเล่นดนตรีมันอาจจะเสี่ยงปีแต่เล่นเป็นผมก็เลยตัดสินใจทำงาน เช้าด้วยทำงานเช้าด้วยจะได้มีสองอาชีพ
ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ ถ้าในแบบนี้แล้วคือ
ลองมาก่อนเลยตอนนี้อยากเปิดกิจการใหม่
วิโน่กับวิลเลียม
แทนที่เงินตรงนี้หายไปใช่ครับจริงๆมันเป็น
เรื่องไปวิโน่วิลเลียมในชีวิต ในเฮลของที่ตอนนี้คือตัวเตี้ยขนาดนี้เหรอ
งาน ธุรกิจใช่ไหมครับ มีเวลาว่างที่เราจะได้ไปเล่นดนตรีที่เรารักด้วย
ก็น่าจะสูงประมาณวิโน่นะเนี่ยวิโน่วันนั้นเนี่ย
ผมก็เลยเลือกที่แบบจะขายของ ใช่ครับแล้วก็เริ่ม
เท่านั้นเนี่ย
ชอบกินพิซซ่าฮาวายอ่ะ
ถ้าสูงมาวิลเลียมแล้วก็สูงเท่ากับจอนเลย
อยากกินพิซซ่าฮาวาย เปิดร้านตอนเช้าตอนเย็นกลางคืนก็ไปเล่นดนตรีเหมือนเดิม ยังมีแผนยังมีดนตรีใช่
นี่
ในแผนยังมีดนตรีด้วยนะมันเลิกไม่ได้นะคนแล้วมันรัก
ไม่ค่อยมีใครเป็นวิลเลียมนะ
มันเข้าในเส้นเลือด
วิลเลียมผมน่ารักป่ะน่ารักถูกไหม
ดนตรีเป็นน้ำ
วิลเลียมน่ารักเอาไอ้ตัวละครนั้น
อ่า
คือวิลเลียมมันน้อยๆแล้วเป็นตัวเตี้ย
สำหรับผมดนตรีเท่าไหร่ก็ไม่เป็น
มากกับตัวละครที่มันตัวเตี้ย
เป็นยังไงเรื่องราวชีวิตของ ไม่ใช่วันนี้ ครับก็สู้ชีวิตพอสมควร
หนักตัวเลย
เพราะว่าการทำงานกลางคืนแล้วก็เรียนไปด้วยเนี่ยลำบากมาก
อ้าว ถ้าสังเกตคือปุ่ม TS นี่คือถ้าพอต่างกันนะ
ลำบาก นอนดึกตื่นเช้าเลย เป็นเรื่องที่
นอนดึกตื่นเช้า
ต้องมีเวลาของตัวเองสูงจริง
ที่จริงไม่มีการแบบมองแบบนี้ด้วย
ทำได้ แล้วก็เรื่องธุรกิจ
วันนี้ มาเลย
ร้านพิซซ่าอย่างเงี้ย
น่าจะไม่ใช่สมัยที่เรา
มันก็ทำงานคู่กับดนตรีได้เหมือนกัน
ยอมใจจริงๆ
อย่างนั้นเราก็เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นธุรกิจของตัวเราเอง เราจะเปิดเปิดเปิดปิดปิดอย่างเงี้ยหรือว่าให้ลูกน้องมาขายแค่มันก็ไปได้
ไป ไป ได้ ไปไปไหนอีก
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
แต่ละคนไม่มาเยอะ
วันนี้เป็นการต่อสู้ของสองเจ้าของร้านอาหารทรงกลมนะฮะ
ไปวิโน่ ตัวละครการอะไร ก็คือเหมือนเราเลย
นี่กลม
เข้า
กลมเหมือนกัน ให้กันดูเมื่อไหร่ดีฮะ อยาก
น่ารักอย่างน่ารัก
จริงๆผมว่าคิดว่าจะมาร้องเพลงเดียวด้วย
ไม่เยี่ยมอีกคนนึง
อ๋อ เอาจริงๆแล้วนี่
นะไปจากทำไม
คืออยากร้องเพลงอยากร้องเพลงมากครับ
อ๋อน้ำมูก
อยาก
โดนลำเรา
อยากร้องเพลงอะครับมันหายไปหลายเดือนแล้วผมคิดถึงอยากอยู่บนเวทีอะ มาอยากร้องคุณได้ร้องฮะงั้นตอนนี้
ทำไมคนต้องไม่ข่าวน่ะ
มีคนชมคุณอยู่นับล้านคนทั่วทั้งประเทศขอหนึ่งเพลงเพื่อรับชัยพวกเขาเพลงนั้นคือเพลงยอมรับ
ใช่
จากแน็กครับผม
เดี๋ยวขอดูการรับแสดงก่อน ไม่มีเรื่องเป็นการถอยนะน่ารักดี ถ้าเจ็บแบบ willow นี้น่า น่ารักเหมือนเคยอ่ะจริงๆ น่ารักอุ้ย เราโดนใจแบบนี้จริงๆอ่ะ คุณลำไปนะ
เริ่มร้องเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เริ่มร้องเพลงตั้งแต่ป .2 ค่ะ
ตั้งแต่ป .2
นี่ตัวเล็กจริงอ่ะ
ใช่ จนกระทั่งแบบครูพาเดินสายประกวดช่วงแรกๆจะไม่ชนะเลยค่ะแต่ครูบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหัดมาหาประสบการณ์เอาอะไรแบบนี้
นี่ตัวเล็กเข้าๆกับ น่าจะได้คือ ตีกับซิตี้ตอนเด็ก ไม่ใช่ตอนปัจจุบันนะคือตอนเด็กเลย
เสียงปืนลั่นปัง
เอาล่ะ เอาล่ะ จบคลิปแค่นี้ได้ไหมเนี่ย อย่า เพราะว่าผมจบคลิปแค่นี้ดีกว่านะ คือผมก็ไม่รู้มีอะไรแนะนำแล้วอ่ะคือมีแต่เน็ต แต่ว่าคราวหน้าถ้าจะแบบดีๆแสนดีๆก็ จะมาแนะนำกันนะคะ ก็นั่นน่ะ บ๊ายบาย บาย บาย
เกิดจากรังแค
บ๊ายบา
ใช้ Head and Shoulders ที่เหนือกว่า
ย
5 เท่า ช่วยขจัดรังแคและความ